เนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้เกิดความรู้ความเข้าใจแก่ญาติโยมท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะ จึงขอน้อมนำเอาพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน3 เดือน นะที่ชาวพุทธอย่างเรา ควรที่จะทราบอย่างยิ่ง สมควรที่ชาวพุทธ ควรน้อมนำเอาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ นะเพื่อความพ้นทุกข์และความเข้าใจโดยทั่วกัน นะส่วนมากเราท่านทั้งหลาย ชาวพุทธก็จะมักทราบกันแต่ปัจฉิมโอวาทคือโอวาทครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปรินิพพานแต่ในครั้งนี้อาตมาภาพจะขอยกเอาพุทธโอวาท ก่อนปรินิพพาน3 เดือนนะ ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะช่วยให้อายุยืน นะ อบรมอิทธิบาทสี่มาอย่างดีแล้ว ทำจนแจ่มแจ้งอย่างเรานี้ ถ้าจะปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ถึงหนึ่งกับ ก็สามารถทำได้ พระโลกนาถหรือพระพุทธองค์ตรัส เช่นนี้กับพระอานนท์ทั้ง3 ครั้ง ด้วยกัน3 ครั้ง แต่ว่าพระอานนท์ในขณะนั้นถ้าจะพูดไปแล้ว ก็ยังมีปัญญาไม่แข็ง ยังมีปัญญาไม่มาก ก็เลยไม่รับรู้ถึงจุดประสงค์หรือว่าพุทธประสงค์ของพระพุทธองค์ พระอานนท์ก็ทำนิ่งเฉยก็เลยไม่ได้นิมนต์ให้พระพุทธองค์อยู่ต่อนะ และพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่า ทรงปลงอายุสังขารนะเหตุที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารนะพระพุทธองค์ตรัสว่า ก็บัดนี้แลคำสอนของพระพุทธองค์ แพร่หลายเพียงพอแล้ว ภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา นะ ฉลาดสามารถ พอที่จะดำรงพรหมจรรย์ ศาสนโนวาทของพระพุทธองค์แล้วนะ เป็นการสมควรที่พระองค์จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน ทรงดำริดังนี้แล้วจึงทรงปลงอายุสังขาร นะตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า จะเข้าปรินิพพานในวันวิสาขปุรณมี ซึ่งเป็นวัน เพ็ญเดือน6ซึ่งตรงกับวันนี้นี่เอง พระพุทธองค์ยังได้ตรัสต่อไปว่า ชีวิตย่อมพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดานะ บุคคลย่อมพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจเป็นธรรมดา นะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตนี้มีความพลัดพรากเป็นที่สุด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความแตกไปดับไปสลายไปเป็นธรรมดา จะปรารถนาไม่ให้เป็นอย่างนั้น เป็นสิ่งหรือว่าเป็นฐานะที่ไม่พึงหวังได้ ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปเคลื่อนไป สู่จุดสลายดับไปอยู่ทุกขณะ ศีลเป็นพื้นฐานในการทำให้เกิดสมาธิ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ศีลนี้นี่เองเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ คือความสงบใจนะสมาธิที่มีศีลเป็นเบื้องต้น เป็นสมาธิที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก บุคคลผู้มีสมาธิย่อมอยู่อย่างสงบ เหมือนเราท่านทั้งหลายนะ มีเรือนที่มีฝาผนัง มีประตูหน้าต่างปิดเปิดให้เรียบร้อย มีหลังคาสำหรับป้องกันลมแดดฝน ผู้อยู่ในเรือนเช่นนี้ แม้จะมีฝนตกก็ไม่เปียก แดดออกก็ไม่ร้อนฉันใด บุคคลผู้มีจิตใจเป็นสมาธิก็ฉันนั้น ย่อมสงบอยู่ได้ไม่กระวนกระวาย เมื่อลมแดดและฝน กล่าวคือโลกธรรมแผดเผา เข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่า สมาธิอย่างนี้ย่อมก่อให้เกิดปัญญาในการฟาดฟันย่ำยีและเอาชนะกิเลสต่างๆ ให้เบาบางและหมดสิ้นไปได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องฟอกจิตให้ขาวสะอาดนะอันว่าจิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใสอยู่ปกติ แต่เศร้าหมองไปด้วย เราที่เอาสิ่งเข้ามาคุกเข้าด้วยกิเลสนานาชนิด ศีลสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องฟอกจิตให้ขาวสะอาดดังเดิมนะจิตที่ฟอกด้วยศีลสมาธิและปัญญา ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงได้ บุคคลผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วจากอาสวะ ย่อมพบกับปิติปราโมทย์อย่างใหญ่หลวง รู้สึกตนว่าได้พบขุมทรัพย์ หาอะไรเปรียบมิได้ อิ่มเอิบด้วยธรรม พระพุทธองค์ตรัสถึงมูลรากของความทุกข์ว่า ความทุกข์ทั้งมวลมีมูลรากมาจากตัณหา อุปาทานความทะยานอยากดิ้นรน และความยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นของเราเป็นตัวเรา รวมถึงความเพลิดเพลินในจิตในใจในอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เข้าไปเกาะเกี่ยวยึดถือไว้โดยความเป็นของตนเป็นของตน ที่จะไม่ก่อทุกข์ก่อโทษให้นั้น ย่อมไม่มีในโลก พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อบุคคลเห็นสักว่าได้เห็น ฟังสักว่าได้ฟัง รู้สักว่าได้รู้นะไม่หลงไหลมัวเมาพัวพัน เมื่อนั้นจิตก็จะว่างจากความยึดถือต่างๆ ปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า ไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการปล่อยวาง และการสำรวมตนอยู่ในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงมองโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอัตตานุทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบายคลายทุกข์คลายกังวลไม่มีความสุขใด ยิ่งไปกว่าการปล่อยวางอีกแล้วและการสำรวมตนอยู่ในธรรม ความสุขสามารถหาได้ในตัวเรา นะ คำนิยามในความสุขนั้นถ้าจะว่าไปแล้ว นิยามของความสุขของเราทุกคนทุกท่านก็ไม่เหมือนกัน บางคนบางท่านก็คิดว่าการที่จะได้ไปเที่ยวในที่สวยที่งาม ได้ไปที่ในที่ชอบใจ ได้กินอะไรที่อร่อยนะได้ทำอะไรที่ถูกใจ เป็นความสุขของตนเอง แต่พระพุทธองค์ตรัสอย่างนั้นไม่ พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ชนิดนี้สามารถหาได้ ในตัวเราเองนะตราบใดที่มนุษย์ยังวุ่นวาย แสวงหาความสงบจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย มนุษย์ได้สรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา ขึ้นไว้เพื่อให้ตัวเองวิ่งตาม แต่ก็ตามไม่เคยทันสักที นะการแสวงหาความสุขโดยการปล่อยใจ ให้ไหลไปตามในอารมณ์ต่างๆ อย่างที่เราปรารถนานั้น เป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้ม เหนื่อยเหมือนบุคคลที่ลงทุน วิดน้ำนะโยม ในบึงใหญ่หรือว่าหนองที่ใหญ่ๆเพื่อหาปลาตัวเล็กๆย่อมเป็นการที่ลงทุนไม่คุ้มนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า ความสุขที่แท้จริงแล้ว เกิดขึ้นในตัวเรานี่เองนะมนุษย์ส่วนใหญ่ มัวเมาอยู่ในกับเรื่องกิน เรื่องกามและเรื่องเกียรติ จนลืมนึกถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญ นะซึ่งสามารถให้ความสุขแก่ตนได้ทุกขณะทุกเวลา สิ่งนั้นคือดวงจิตดวงใจที่ผ่องแผ้ว ดวงจิตดวงใจที่ขาวสะอาด ที่ปลอดโปร่งสะอาด พระพุทธองค์ตรัสว่าความสุขอยู่ที่ความรู้สึกทางใจเป็นสำคัญ นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแสวงหาทางออกอย่างพวกเธอนี้ ถือว่าเป็นการแสวงหาทางออกที่ประเสริฐ นะ การแย่งกันเป็นโตเป็นใหญ่นั้น ในที่สุด ทุกคนหรือว่าเขาก็จะรู้เองว่า เหมือนแย่งกันเข้าสู่กองไฟ นะมีแต่ความรุ่มร้อนกระวนกระวาย อุปมาเหมือนเสนาบดี ที่ดื่มน้ำด้วยภาชนะทองคำนะกับคนที่จนๆดื่มน้ำด้วยภาชนะที่ทำด้วยกะลามะพร้าว เมื่อมีความพอใจขึ้นเมื่อใด ทั้งสองบุคคลนี้ก็จะมีความสุขเท่าๆกัน นี่เป็นข้อยืนยันว่า ความสุขนั้นอยู่ที่ความรู้สึกทางใจเป็นสำคัญ พระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าพวกเธออยู่ที่นี่มีความพอใจแล้ว แม้กระท่อมจะมุงด้วยใบไม้ ก็มีความสุขกว่าอยู่ในพระราชฐานอันโอ้อาหรูหราอย่างแน่นอน คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มิใช่เป็นคนใหญ่คนโตนะแต่เป็นคนที่รู้สึกว่า ชีวิตของตนมีความสุขสงบเยือกเย็นปราศจากความเร่าร้อนกระวนกระวายต่างหาก นะพระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า ลดความโลภความโกรธความหลง เราจะมีความสุขร่มเย็นขึ้นมาก ลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลกที่น้อยคนนัก ที่จะสามารถสละวางได้ จึงแย่งลาภและยศกันนะเหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกิน แต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกาะอยู่นะถ้ามนุษย์ในโลกนี้ ลดความโลภลง มีแต่การเผื่อแผ่เจือจานอบอ้อมอารีนะถ้าบุคคลใดที่ลดโทสะลง มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีเมตตากรุณาต่อกันและลดโมหะ คือความหลงงมงาย ใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาและการดำเนินชีวิตในโลกนี้ ก็จะน่าอยู่ขึ้นมากนะแต่ช่างเขาเถิด หน้าที่โดยตรงและเร่งด่วนของพวกเธอคือ ลดความโลภความโกรธและความหลงลง ให้น้อยที่สุด แล้วจะประสบความสุขความเจริญและความเยือกเย็นในที่สุดนะเหมือนคนที่ลดไข้ ได้มากเท่าใดนะโยม เหมือนกับเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ถ้าเราสามารถลดไข้ได้มากเท่าใด ความสบายกายและความสบายใจของเราท่านทั้งหลายก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น